เด็กๆโรงเรียนบ้านสีสุข โดยแกนนำคือ กลุ่มสีสุขอาสา ได้ร่วมกันชวนเพื่อนๆทำความสะอาดโรงเรียน โดยใช้ชื่อกิจกรรมว่า กิจกรรมพลังมดจิตอาสา ทุกๆคนต่างช่วยกันคนละไม้คนละมือ ช่วยโรงเรียนของตัวเอง ซึ่งผลที่ได้ นอกจากโรงเรียนจะสะอาดสวยงามแล้ว ยังส่งผลให้เห็นคุณค่าของตัวเอง มีความเชื่อมั่นว่าเด็กๆ อย่างพวกเขาก็สามารถทำอะไรที่เป็นประโยชน์และมีคุณค่าได้ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมทั้งสี่กิจกรรมของโครงงานคุณธรรมของพวกเด็กๆ โครงงานนี้เกิดจากการที่เด็กๆกลุ่มหนึ่ง สงสัยว่า ทำไมพี่ๆที่เรียนจบป หก ไป เมื่อเข้าเรียนในระดับมัธยม จึงกลายเป็นคนเกเร เรียนไม่จบ ออกเรียนกลางคัน ทั้งๆที่ตอนเรียนอยู่ด้วยกันก็เป็นคนดีและขยันตั้งใจเรียน เด็กๆกลุ่มนั้นจึงได้รวมกันมาถามครูประจำชั้น และนำไปสู่การสำรวจสิ่งที่เรียกว่า อาร์ คิว หรือความเข้มแข็งทางจิตใจ ซึ่งผลออกมาก็เป็นอย่างที่คาดว่า ระดับความเข้มแข็งทางจิตใจของเพื่อนๆ ยังอยู่ในระดับต่ำ พวกเขาจึงได้คิดหาวิธีการเพิ่มความเข้มแข็งทางจิตใจให้กับเพื่อนๆในโรงเรียน เพื่อเป็นอาวุธไว้ใช้ต่อสู้กับสิ่งต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตในอนาคต จึงเกิดเป็นโครงงานคุณธรรม สร้างภูมิสู้ทุกข์ สีสุขล้อมรัก กิจกรรมของโครงงานมีสี่กิจกรรมหลัก โดยใช้แนวคิดที่เรียกว่า สาม ไอ สาม อาร์ คือ สาม ไอ I have ฉันมี I am ฉันเป็นคนที่ และ I can ฉันสามารถที่จะ สาม อาร์ คือ Right Understanding สัมมาทิฏฐิ Right Effort สัมมาวายามะ และ Right Mindfulness สัมมาสติ กลั่นกรองออกมาเป็นกิจกรรมทั้งสี่กิจกรรม ซึ่งได้แก่ กิจกรรมรู้จักเขารู้จักเรา
เยี่ยมบ้านป้าแป้มนะคะ มาดูฝักบัวก่อนค่ะ ข้างในบ้านกันนะคะ ที่นอนของเขาค่ะ เปิดน้ำเปิดเป็นเรื่องนี่คือโทรทัศน์นี่คือห้องในบ้านของเขานะคะทุกคน
กิจกรรมกำแพงเพื่อน
สาม ภาวะฆ่าตัวตาย สี่ พัฒนาการล่าช้า ห้า โรคจิตเภท
กิจกรรมห่มรักห่มใจ กิจกรรมพลังมดจิตอาสา
เมื่อเราเห็นเด็กคิดเราก็เข้ามาช่วยเด็กคิดต่อยอดคิดหากิจกรรมที่ช่วยเสริมพูนความดีให้แก่เขานะคะ เมื่อเขาออกไปสู่โลกภายนอกสังคมภายนอกสังคมที่มันใหญ่ขึ้น เขาจะได้มีกำแพงความดีไว้ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายอีกส่วนหนึ่งค่ะ เมื่อเขาเจอเหตุการณ์หรือว่าอะไรในวันข้างหน้าโครงงานนี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่สะดุดใจเขาทำให้เขาได้คิดได้ทบทวน ได้ตัดสินใจในสิ่งที่มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ
กิจกรรมเขาดำเนินการขึ้นมาเองครับ เขาได้ฝึกความเป็นผู้นำได้แบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบ ในการคิดสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ เพื่อพี่ๆน้องๆของเขา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะติดตัวเขาไปในอนาคต ทำให้เขาเป็นคนดีต่อไปครับ ก็ภูมิใจกับเขาครับ
จากการทำกิจกรรมของโครงงานพบว่า คะแนนความเข้มแข็งทางจิตใจของนักเรียนในโรงเรียนบ้านสีสุขได้เพิ่มสูงขึ้น เป็นหลักประกันอีกอย่างหนึ่งว่า ในอนาคตไม่ว่าจะเจอวันเวลาที่เลวร้าย เด็กๆก็จะมีภูมิคุ้มกันไว้ต่อสู้กับมัน
หลังจากเป็นแกนนำโครงงานก็ดีขึ้นนะคะ มีความรับผิดชอบเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ผลของการทำโครงงานคุณธรรม กระบวนการการเรียนรู้ร่วมกันของเด็กครูและชุมชน ช่วยบ่มเพาะเด็กๆให้เป็นคนดี คนเก่ง และสังคม ต่อไป